ตามธรรมเนียมเขาก็จะมีธูป นะฮะ หากจะใช้ธูปก็5 ดอก นะครับแต่ตรงนี้หลังจากสักการะตรงนี้แล้วถ้าท่านจะเหยียบหิน ก็ถอดรองเท้าขึ้นเหยียบบนหินสี่ทิศก้อนแรกก้อนซ้ายมือ
ครับ
1 2 3 4ขึ้นไปยืนบนหินหันหน้าสู่เสาและอธิษฐาน ก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4เริ่มจากซ้าย นะครับอธิษฐานนี้ให้เหมือนกันทุกทิศ ตอพอแยตอทอแชตอแยตอตีแยทออนีลีตูพอพีอนีลีตอสิตัมพอพีอนีลีตอข้าพเจ้าขอพรต่อเทพพรหม
ขอพรต่อเทพ
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศ
ขอท่านได้โปรด
ขอท่านได้โปรด
ขจัดปัดเป่า
ขจัดปัดเป่า
สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
สิ่งอัปมงคลต่าง
สิ่งอัปมงคลต่าง
ๆให้สลายออกไป
ให้สลายออกไป
ขอให้หมดเคราะห์
ขอให้หมด
หมดโศก
หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
ทำมาค้าขาย
ทำมาค้าขาย
ธุระหน้าที่การงาน
ธุระหน้าที่การงาน
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวย
ร่ำรวย
เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮง
คำอธิษฐานจะสำลิดผลแน่นอนค่ะ
ครับ แล้วก็ แต่ละจุดที่วันนี้ทางอาจารย์ฟ้าเดือนเพ็ญพามาเนี่ยก็จะเป็นจุดหลักๆนะ
ค่ะๆเลยค่ะหลักๆที่ทุกคนจะต้องมาให้ได้หมายถึงถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาที่จุดที่อาจารย์พามาวันนี้ให้ได้
จุดหลัก ครับ
จุดนี้คือ จุดที่ทุกคนพลาดไม่ได้จริงๆค่ะต้องมา